ไม้ไทยเนี่ย
จากใจทีมงาน
ไม้ไทย
สีจันทร์
ไม้ไทยบ่
คน
เขาเขาบอกว่าขอไม้ไทยแนววะสัน
เดิ ม
ไม้ไทยไม้ไทย
เพลงได้ มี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 แบบแบบแบบ
มีมีอยู่เครื่องอ่ะมีอยู่
ไหนอยู่ทางมี
สีจันทร์คนเดิมสีจันทร์คนเก่าลูกหลานเจ้าเที่ยวไว้เด้อพี่น้องผมผู้ใดปรบมือขอให้รวยขอให้สวยครับ
ไป
มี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 มันบ่เข้าก็อากาศวะมันบ่เข้าก็เหตุการณ์
ขอบคุณครับเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกำลังใจ เปิดว่าหากันไว้ดีกว่าสั่งกันเด้อครับพี่น้องผมหากันไว้ดีกว่าสั่งกัน
ไทยเอ้ย อ้าวไทยน้ำแน่
สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวมันแกนอย่าสิเทแตกมา คือน้ำถือข้าวเหนียวความดังไม่คงที่ความดีเท่านั้นที่คงทน
เนี่ย แข่งต้มไก่บ้าน
หักแย่งแบ่งปันครับหักสีจันทร์หักน้อย
บ้านทับสภาบ้าน
แต่หักกระดุดกันแล้วกันนะครับ
ได้หน่อยไม่นะ
สไปขวดเดียวมาสิคูกันเนาะ
ผู้ใหญ่ก็เด็กหน่อย ผู้รู้ว่าผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่าเด็กน้อย
คันบอมี่คือบบอกนะเดี๋ยวสิจัดให้
ผู้เฒ่าเขาผู้เฒ่ามัน เด็กหน่อยเด็กหน่อยเมื่อนั่น นี่มันเฒ่าผู้เดียว
ถ่ายอันนี้ถ่ายวิดีโอ
หากแรงใจแฟน ยังมัน
เขาไม่ให้แน่เขาว่า
ฮะ
เขาไม่ให้
คงบ่ลืมสีจันทร์บัดยามพอน้องผู้ไม่
เอาไปให้เพชรไหนนอ ไม่บ่ โอ้ยไม่ไทยมันมือเดียว
มันกินกินกับข้าวบ่คือว่ะอีหลี
และขอกลับมา
มันต้องกินในดอก
เด็ด
ในห้องใจ
เนี่ย
มาสองทับเลยเด้อ
ของเจ้า
แล้วก็ต้องกินในดอกนะ
ต้องกินในดอก
ทับเท่ากับทับแดง
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการกิน
ทับแดงทับแดงนี่
ก้อย เนื้อวัวให้กิน
ทับเท่ากับ
ให้ให้ให้ท่านผู้ชมฟัง
ทับเท่ามาเดียว
เบิง นั่นแหละอันเดียวกัน
นี่ เอามาต้องสองทับละ
โอ้
สามมาสองทับละ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจ
จะเฝ้ากิน
นี่ครับ มันจะขมอำลำ คำว่าขมอำลำเนี่ยมันหมายถึงว่าขมพอดี ขมแบบแซ่บนัวกลมกล่อม
ขันขม ขันขมปิดเดี๋ยวกินบ่ได้
บ่ได้ครับ
เออ
นี่คือผู้เชี่ยวชาญมาจาก เวียงจันทน์
เออ
เขาจ้างมาโดยเฉพาะ
เออ
คิดว่าไงครับ
นั่งเครื่องมาลงมือเช้านี่ฮ้อนหากะฮ้อน
แม่แล้วไปนั่งเครื่องนอก
ก็ยังว่านั่งเครื่อง
ไปให้เจ้าไปนั่งเครื่องหล่ะ
มันข้างในมันเต็มก็ต้องมานั่งเครื่อง
โอ้ ขมอำลำนี่
อ่ะโอ้วาซาบิเพิ่ม
วาซาบิน้ำเนี่ย
ด้วยความคิดทอด หลอกลอยลงมา ได้เห็นหน้า กันใช่ไหม นี้สิจะมีคนที่ไร ใจ ฟังเล่น
ไม่ผมครับ ผมไม่ได้ทำลำเอาละ ทางนึงทายอย่างเดียวนะมั่วน้ำอยู่
เป็นคนใจร้อน ใจไม่ดีของเพลง
มีแห้งไป
เฮ้อเฮ้อ
ไทยอยู่บ่
ตาย
อืมอย่าว่าเถอะ
เอาตายเลยนี่
มาดีจ้า
จ้าดี
วันนี้เรามาเอาเอ่อข้าว
เขาขึ้นเล้า
ขึ้น ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะยุงยุงฉาง ว่าอย่างเอาเกาเขาเอามากเขาขึ้นเล่าอะไร
มาเอาเขาขึ้นเล่ากับว่ามาที่ละ
เออ มื้อนี้มาเขาขึ้นเล่าเนาะปากเตียว เอ่อพักกินข้าวก่อน เอ่อ มันก็นี่แนวกิน นี่ แซ่บผมน้ำนี่ดิ แล้วก็นี่ นี่ ปลาย่าง ปลาย่างอันนี้แซ่บ แต่ว่าเอ้ยไหมแล้วไหมแล้ว นี่คือปลาปลาของหน้าเนาะ ตัวน้อยก็จริงแต่ว่าแซ่บเนี่ย หายาก
บัวบัวบัวหอย
บ้านของเขา
อาหารบ้านทุ่งตำบัก
อันนี้แซ่บเลยเนี่ย
ต้มหอย
ผมล้ำนี่ดิ ขัดพ่อเสียกินได้มั้ง
บ่รักบ่รู้แต่ตามหัวมัน ตั้งแม่แต่พ่อมันเป็นผู้พาหัวหอย หากินพ่อได้กินทองน้อย หอยเน่าบ่เอาเด้อนางงอน หอยเน่าบ่เอาเด้อนางงอนเพราะอยากได้ภูเขาปลานอนอันได้กินหอยเน่า เหม็นจนยืนดังทั้งดังปิดปิดคุณเด้อเจ้าอันได้กินหอยเน่าผู้เจ้าสิสะอื
อีตาเออ
น แซ่บตาอยู่กับบักหอย
บักหอย
กินก็อยู่กับบักหอย
อยู่กับบักหอย
แซ่บตาอยู่กับบักหอย กินก็อยู่กับบักหอย อย่าลืมล้างให้เกี้ยง
ไม่ไล่ล่างให้เกียงไม่ไล่
หอยหน่อยหอย ใหญ่
อืมเดี๋ยวเขาจะเห็นเขาจะรู้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาไว้มาไว้
ช็อตช็อตช็อตละหน่อย น้อยยังไป